ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้นานา จะพามาปลูกผักอีกแล้วนะคะ มาดูเครื่องมือในการปลูกผักของนานามีอะไรบ้าง ที่บ้านท่านมีเปลือกไข่เยอะไหม ท่านทิ้งหรือเปล่า เราจะเก็บเปลือกไข่ไว้นะคะ เพราะเชื่อว่าทุกบ้านจะต้องกินไข่กันแน่นอน เราก็เอาเปลือกไข่มาทุบๆให้ละเอียดนะคะ ละเอียดกว่านี้ได้ก็ยิ่งดี จะได้ย่อยสลายได้ง่าย อันนี้เราทุบได้แล้วก็เอาเก็บใส่ภาชนะไว้ แล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ การทุบก็ใช้แรงน้ำหนักของค้อนก็ไม่ต้องเปลืองแรงมากนะคะ วางค้อนลงไป น้ำหนักของค้อนก็จะตีไข่ให้เราโดยง่ายดายแล้วเราก็ยังมีน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ เราใช้นิดเดียว เอาผสมในถังประมาณ 20 ลิตร รดน้ำต้นผักเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้ทุกอาทิตย์นะคะ บางทีก็2อาทิตย์ อันนี้ต้นมะนาวเริ่มเหลือง เราก็เริ่มบำรุง ใช้เปลือกไข่ที่เราทุบมาแล้วนะคะ ก็ได้มาแล้ว เราก็โรยเข้าไปอาจจะพรวนดินไปด้วยนะคะ นี่ก็มีเป็นแคลเซียมจากเปลือกไข่ ตัวนี้ก็เป็นพริกขี้หนูก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเติมปุ๋ยกัน ความสุขเล็กๆของคนชอบปลูกนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราว่างเพราะเราไม่ ต้องมีอะไรยุ่งยาก ทำอะไรให้เรื่องเป็นเรื่องง่ายๆ ชีวิตก็จะง่ายๆ เราก็ไม่เบื่อด้วยนะคะ มีเวลาว่างที่จะได้ปลูกต้นไม้ ดูการเจริญเติบโตของ ต้นพืชผักที่เราปลูก นี่ไงไปรดไปสักระยะหนึ่ง ก็ ต้นไม้ของเราจากที่เริ่มเหลือง ก็กลับมาเขียวชอุ่มให้เราได้ชื่นใจแล้วนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ สุขใจกับลูกอิสานนานา channel สนุกทุกรสชาติกับลูกอิสานนานา channel